โรงเรียนวัดสะแก สวัสดีครับ
โรงเรียนวัดสะแก ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสอง หมู่ สอง ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง มีพื้นที่จำนวน สาม ไร่ หนึ่ง งาน สิบสอง ตารางวา อยู่บริเวณวัดสะแก มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เป็นแหล่งอุตสาหกรรม พระครูสง่าเกษมสุข เจ้าอาวาสวัดสะแก ผู้ก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข ดั่งปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกสมิตปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว อัตลักษณ์ของโรงเรียน สืบสานวัฒนธรรมไทยยิ้มใสไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการดี กีฬาเด่น เน้นเทคโนโลยี ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวสุทธิลักษณ์สายนาค โรงเรียนวัดสะแก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนวัดสะแก จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด บรรยากาศร่มรื่น มีสวนหย่อมสวยงาม ปลูกต้นไม้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนความรู้ในด้านต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน เช่น ดนตรี กีฬา อาชีพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้เรียนดีมีความสุข ก้าวทันเทคโนโลยี น้อมนำศาสตร์พระราชา บนพื้นฐานความเป็นไทย ด้วยความเสมอภาคอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล